กาลครั้งหนึ่งจาหลิงมีแฟน มีอะไรก็ต้องปรึกษาแฟนอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะเอออะไรแบบเนี้ยหนูมีอะไรหนูก็จะแบบว่า ที่รัก เราควรทำยังไงดีอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะที่รัก ผมว่าคุณ หยุดขึ้นไลฟ์ไปสักพักหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ที่รักสถานการณ์มันเป็นแบบเนี้ยเขาควรทำยังไง อืมตัวเองต้อง save ตัวเองนะ อยู่เฉยๆ เฝ้าดูสถานการณ์เราควรต้องเงียบนะ แฟนหนูตอบหนูแบบนี้ใช่ปะ แล้วแล้วหนูก็เลยตอบแฟนไปว่าโอเคค่ะ พี่เป็น safe zone ของหนูมากเลยค่ะอะไรแบบนี้เข้าใจปะ เออเข้าใจปะเอออะไรแบบนี้แล้วหนูบอกว่าที่รักคะ และช่วงนี้หนูควรทำอะไรคะอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ แฟนหนูก็ตอบว่าที่รักควรไปท่องเที่ยวและดูหนังอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ เออใครที่พลาดใครที่พลาดอะไรนี้บอกเลย บอกเลยว่า ไม่เป็นแล้วและคุณ ไม่เป็นแล้วจะไม่มีวันเป็นแล้วและคุณอ่ะ เป็นและคุณเมื่อไรพอบอกเลยชิบหายวายวอด พี่ๆที่ติดตามจารินจะรู้เลยว่าถ้าเป็นและคุณเมื่อไรคืออีจารินชิบหายวายวอดอ่ะ ไม่ต้องทักมานะคะช่วงนี้ in love ค่ะ จะอยู่กับอะไรที่แบบว่าฮะ ฮะที่รักคะ ฉันควรทำยังไง ที่รักคะแล้วฉันควรทำยังไงต่อไป อะไรแบบเนี้ย เข้าใจไหมว่า in love จาริน in love เข้าใจหรือเปล่าว่าจาริน in love เออ in love เข้าใจปะเหม็นความรักก็ เรื่องของมึงค่ะอ่า ใครที่เหม็นความรักก็ เรื่องของมึงค่ะอ่า เออ หนูควรจะทำยังไงกับ สิ่งที่หนูเจอในตอนนี้คะ ตัวเอง ตัวเองเชื่อพี่นะ ตัวเองอยู่เฉยๆ แล้วไม่ต้องทำอะไร แฟนคลับคิดถึงตัวเอง เราแค่อยู่ใน ที่ของเรา พี่เชื่อว่าแฟนคลับจะเข้าใจ โอเคค่ะหนูจะทำตามที่ที่รักบอกนะคะอ่า ตัวเองก็ไปท่องเที่ยว หรือไป ทำอะไร ที่ทำให้รู้สึกว่าสบายใจ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่จะเตือนว่า เราอยู่ในที่ของเราตราบใดที่เรา มีความสุขเราสบายใจแฟนคลับเราก็จะมีความสุขด้วย เดี๋ยวอย่าโยงนะคะจาหลิงมีความรักค่ะ เนาะ จาหลิงมีความรักค่ะ จาหลิงค่ะมีความรักอย่าโยงอย่าโยงอย่าโยงเนาะ อืม จาหลิงข้างแฟนมากข้างแฟนที่สุด Oh no ทำไมหล่อจังเลยทำไมเก่งจังเลย เลยเปิดใจ เลยเปิดใจจาหลิงเลยเปิดใจ เขาหล่อมาก หล่อมากจาหลิงก็เลยเปิดใจ แบบว่าเออลองคบกันเอ้ย ไม่ใช่แล้วมึงจะลองศึกษาใจกันอ่า ทีเนี้ย ลองศึกษาใจกัน มันก็มีแต่สิ่งที่ดีๆจาหลิงก็เลยรู้สึกว่า จาหลิงก็เลยรู้สึกว่า อ่าพอได้แฟนอายุเยอะปุ๊บ คือมันคือ safe zone อะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะอ่ะ อ่าต้องบอกไว้ก่อนว่า <laughs> คลั่งรักค่ะ คลั่งรักค่ะ ส่วนใครที่จะแบบว่าเออจาหลิงมันคลั่งรักอะไรแบบนี้ไม่ก็ยอมขึ้นลงขึ้นไลฟ์ อุ้ยที่รักทักมา ที่รัก เขาจะนอนแล้วนะ เขาคุยกับ แฟนคลับแป๊บหนึ่ง อย่าไปตอบอะไรมากนะ แฟนคลับก็เหมือนครอบครัว ดูแลตัวเองดีๆนะ ค่ะ เข้าใจนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราค่อยคุยกันใหม่ เข้าใจป้าหนูมีความรัก พี่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดตัวนะจาหลิงเปิดตัวค่ะคบกับ ซี แอล เอฟ ซี ค่ะตอนนี้จาหลิงคบกับ ซี แอล เอฟ ซี ค่ะอ่าคนเยอะแล้วเริ่มไม่หนุกแล้ว มึง ซี แอล เอฟ ซี คะ บอกเขาไปความสัมพันธ์ของเราไปพัทยาและดูหนังหรือยังคะหรือ เอ้าสมลำกำกอยหรือยังอันนี้ยังไงที่รักมาชี้แจงด้วยค่ะ